ได้อยู่นะคะ
ทำอะไรได้บ้างเนี่ยในเนี้ย
เออ อาบน้ำสิคะ
ตรงไหน
โอ้ น่าจะได้แค่แนวราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ได้แค่แนวราบอีกเดียว <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่บูธมิตซูบิชินะคะ ที่งาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบสาม ใกล้ปีใหม่แล้วเราก็เลยต้องหาว่าเราจะไป
อ่า
camping ไง น่าจะเป็นรถบ้าน ชื่อ CarryBoy อ่ะ
อ่า
มาดูกันดีกว่าว่าความน่าสนใจที่ตรงไหน <laughs> ก่อนอื่นเลย อันเนี้ยน่าจะเป็น Mitsubishi
อืม
Triton
อืม
ไปดูดีกว่าว่ามันคือรุ่นอะไร Make อ่า Single Cab
อ่า
น่าจะเป็นโมเดลใหม่เลยหรือเปล่า อ่ะ ช่างมันก่อน เราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
อ่า
นี่นี่คือเหมาะกับการไปตั้งแคมป์มากค่ะ ความรักให้คนตาบอด นี่คือล้างหน้าล้างตาสะอาดเลยตาสว่างขึ้นมาทันที
สะอาด
อันนี้คือไว้วาง น่าจะวางของเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือใช่ไหมคะ
ไว้ใส่ บูธดีเจอะไรหรือเปล่า
ไม่
turntable
ไอ้ใช่เหรอ
แล้วก็แอด ไหนโชว์ดิ รู้ไหมว่าทำไมถึงอยู่ตรงนี้
อ่าอันนี้น้ำมัน อันนี้น้ำ
รู้ไหมว่าทำไมถึงอยู่ตรงนี้
ทำไมตรงนี้คะ
เวลาทำกับข้าว ทอดไข่
อ๋อ เราก็เลยใช้น้ำมันตรงนี้มาได้เลย
จุ่มน้ำมันใช่ไหม
ดีเยี่ยมเลย
<laughs> โอเค
กำลังไฟจะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ มาจากแบตเตอรี่ลิเธียม
อ่า ค่ะ
แปดร้อย แอมป์ หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็จะมีโซลาร์เซลล์ให้อีก ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่งแผง เพราะฉะนั้นรถคันนี้ใช้ยาวๆเลย สอง วันสบายๆ
อ่า
อันนี้คือกล่องเก็บสัมภาระของพี่ นี่ไงครับ
อ่านี่คือครบทุกอย่างเลย
นี่ไง พี่มีสายเอาไว้ connect ให้ connect กับตัว sink connect กับตัวชุดที่เป็นท่อที่พี่จะเอาน้ำออกเป็น shower เห็นไหมฮะ
อืมค่ะ
ก็สามารถใช้งานได้แล้ว ตัวนี้จะเป็น generator เหมือนสำหรับว่าแบตเตอรี่เราหมด เราก็ใช้เครื่อง gen เนี่ยมาปั่นไฟแทนก็ได้นะครับ
อืม
ตัวเครื่อง gen เนี่ยจะเป็นใช้น้ำมันเบนซินนะครับ สี่ ลิตร ก็ใช้ได้ สี่ ชั่วโมง อันนี้เป็น rack จักรยาน
อ๋อ แค่นั้นเลย
แล้วก็เป็นตัวขึ้นไป service แผงโซลาร์เซลล์
อ๋อ อ๋อ แล้วแผงโซลาร์เซลล์ของเราก็คืออยู่
ด้านบน
ข้างบนด้านบน
เต็มแผงเลย
อืม มีพร้อมทุกอย่างเลยค่ะ
ไป ฉันอยากเห็นข้างใน
ไม่อยากเห็นข้างบนด้วยไหม
เชิญด้านในเลย
ข้างบนดูได้เหรอ
ไม่ได้สิ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอดูข้างในขอดูข้างใน
อ่ะ ขอดูอย่างนะใส่ไมค์ยังไงเนี่ย โอเค ขอใส่ไมค์ก่อนนะคะ อ่ะ โอเค มาที่หน้าประตูเลยนะคะ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นถังขยะ แต่ไม่รู้ว่าน่าจะเก็บของได้ด้วย เรามาดูข้างในกันเลยดีกว่า เอาตั้งแต่นี้ก่อน นี่คืออะไรอ่ะ
นี่คืออะไร
อันนี้คืออะไร นี่น่าจะเป็นที่เก็บของนะคะ อ่ะ โอเค อันนี้ปิดไปก่อน
มีแอร์ มีแอร์ด้วย
โอ๊ย ปิดไงวะ
ว้าปิดไม่เป็น
โอเค <laughs> โอเค อันนี้ก็คือมีแอร์ค่ะ เต็มเลย แน่นอนว่าเย็นแน่นอนคือทำกิจกรรมอะไรบนรถไม่ต้องกลัวร้อน
อ่า
<laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นอันนี้อะไรเอ่ย
ต่อไป
มีสวิตช์บันได ใช่ไหมแล้วก็มี อ๋อ นี่ไง มีแอร์ มีแอร์มีสวิตช์อ่า
อ่าสวิตช์ใช่ป่ะ
สวิตช์อะไรเอ่ย สวิตช์ไฟเหรอ สวิตช์บันได อ๋อ สวิตช์บันได นี่อะไร เออ นี่คืออะไรวะ
นี่คืออะไรวะ
อ๋อ นี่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 อ๋อ
อ๋อ เป็นอ่าง
นี่เป็นซิงค์อ่าง
อ่าไหนไหนขอดูห้องน้ำ
อ่างล้างหน้า
อ่าของดูห้องน้ำอุ้ย นี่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 
นั่นคือ
มันคือห้องน้ำ
อืม มีครบนะ นี่คือ
มีครบทุกอย่างเลยค่ะ
นั่งได้
คือเดี๋ยวเดี๋ยวลองเข้าไปให้ดู
อ่า
เออไซส์ร้อยห้าสิบสามนะคะ ก็ยังสะดวกสามารถเข้ามาได้สองคนก็ยังเข้าได้อยู่นะคะ
ทำอะไรได้บ้างเนี่ยในเนี้ย
เออ อาบน้ำสิคะ
ตรงไหน
นี่เรามีฝักบัว เข้ามาดูใกล้เนี่ยค่ะมีฝักบัวพร้อมเลย
ไหนวะอ๋อ
นี่ไงฝักบัว
อืม
เอ้ย มีที่ฉีดสายสายอะไร
อุด
ไม่เอาเพราะกว่านี้สิสาย
ที่ ฉีดก้นเราชำระอ่ะ
ชำระเออ
ที่สายชำระ
<laughs> โอเคอันนี้ก็คือกระจกเต็มบานเลยอ๋อ
กระจกบานใหญ่มาก เห็นสองมุมด้วยเหรอ
สองมุมหรอ
นั่นไงฝั่งซ้าย
อ๋อมีสองสายตายแล้ว
โอ้ตายแล้ว เห็นกระจกรอบเลยนี่
คือ ดีเลยค่ะ
อืมอ๋อเนี่ยเขาบอกอยู่
อ๋อเปิดปิดน้ำ มีอะไรกะ ควบคุม ควบคุมอะไรวะ ความจุความ
ควบ ควบคุมของน้ำ โอเค ก็เป็นอย่างนั้นไป
โอเคโอเคโอเค มาดูได้มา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 ปิด
ทางนี้อ่ะ
ปิด ปิดประตู
ทางนี้อ่ะ
เฮ้ย แต่จริงๆแล้วอะคือเข้ามาสองคนก็ยังสะดวกอยู่นะ เก็บสัมภาระ เก็บของ
อ๋อขอขอเปิด เปิดสักอันหน่อย
นี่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 สองอันฝั่งนี้ก็มี
โอ้ยหัว เออได้อยู่ได้อยู่
เออ คือแบบว่าครบเลย ห้องครัว
เดี๋ยวไปช่วยแบบ support เออหน่อยดิมา
มีอะไร มีไมโครเวฟ
เข้าไปได้ป่ะ
ตู้เย็นเหรอ
ที่ล้างจานต่อ
ที่ล้างจานหรือตู้เย็นตู้เย็น
ตู้เย็น
แกะไงวะ เอาเอานี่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 ใช่ไหม
เปิดได้ป่ะ
เอ้ย นี่นี่นี่มีตู้เย็น
นี่เป็นตู้เย็น
อืม
อันนี้เขาน่าจะมาแบบครบเซตเลย
ได้หมด นี่อะไร
อันนี้ทีวีค่ะ
อ่า
ปิดไงวะ
ตรงเนี้ยหนึ่งเปิด
อ่า นี่ดึงเปิด
อ่า คนคนเดียว
สบายสบาย
เอาพับได
อ๋อนี่พับ
้
ใช่ใช่พับได
ได้พับได้อุ้ยตรง
้
โซฟานั่งคิดว่านั่งได้กี่คน
เนี้ย นิ่มเลยอะ
อุ้ยหลายคนนะ
โซฟาเหรอ อุ้ยคนเดียวก็คือสบายสบายเลยอะ
อ่า
เออสบายสบายเลย
แสดงว่ารถมันก็เหมาะกับสองคนใช่ไหม
ใช่ก็คือแบบมากับแฟน
มิมมิมรู้สึกยังไง
มากับเพื่อน
เออสบายนะแบบถ้าคนตัวเล็กอย่างเงี้ย
เออ อันเนี้ยน่าจะนั่งได้สามคนเลยอะเออ
น่าสบายเลยอ่ะ
มากับเพื่อนอะไรเงี้ย นั่งกันกี่คนนะเออ ได้สบายสบาย
อุ้ยหนึ่งสองสามด้านเนี้ยนั่งได้สาม
อันนี้คืออะไรวะ
อันนั้นคือข้างในขับรถ
อืม อืม อ๋อ
นี่นะครับ
สองคนเลยเหรอ
สองคนเลย อยากรู้
อุ้ยอยากลองอยากลองมั่งเอ้ย
อุ้ยหัว แต่ถ้าคนตัวสูงอาจหัวจะติดนิดนึง
ติดป่ะ สูงเท่าไหร่ สูงร้อยแปดสิบ
อันนี้อันนี้ร้อยมาตรฐานร้อยห้าสิบ
อันเนี้ย อันเนี้ยคือสูงร้อยห้าสิบสามค่ะนะคะ มาตรฐานตรงนี้เนาะ
มาตรฐานผู้หญิงไทยค่ะร้อยห้าสิบ
แล้วถ้าร้อยแปดสิบอ่ะ
โอ้ น่าจะได้แค่แนวราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอนได้กี่คน
<laughs> ได้แค่แนวราบอีกเดียวนอนได้นอนได้นอนได้
เบียดป่ะ
นี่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 
นี่อ่ะสองคน
ได้นะ
สบายไหมคะ
นั่นแน่
สบายมากเลย
เห็นดาวไหม เห็นดาวไหม
เห็นอะไรไหม
ม่านมีดาว
อุ้ยไม่ต้องไม่ต้องปิดม่าน
อุ้ยตรงนี้มันเปิดได้นะ
อุ้ยนี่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  เอามานี่เอามานี่
เนี่ยล็อกเปิดได้
เฮ้ยนี่นี่เห็นดาวเออมันเปิดได้
นี่เปิดได้ เปิดได้
อืม
คือวันไหนอากาศดีก็เปิด แต่วันไหนฝนตกก็ควร่จะปิดนะคะ
ใช
โอเค
ก็สบายนะสบายคือขึ้น
ไม่เห็นฉาก
เออ
อ่ะไหนว่ามาดิ
มันมันมันสะดวกสบายมากคือข้างในอ่ะมันมีครบเลยมีแบบว่า มีครัวก็คือมีที่ไว้ทำมีไมโครเวฟมีตู้เย็น
หัวข้างนอก
นี่จริงๆถ้าเกิดแบบรถทริปยาวๆ
มีครัวข้างนอก ข้างใน
ขับรถประมาณห้าหกเจ็ดชั่วโมง
อืม
หรือแบบ เป็นวันนะ <laughs> ก็ดีอะแบบกรุงเทพภูเก็ตเลยอะไรอย่างงี้
ใช่ คือ คือถ้า ถ้าขับขับไปจอดแบบ คือตามลานกลางเต็นท์อย่างเงี้ย ก็คือแบบ
อ่าใช่
จบเลย
พร้อมเลยจบเลย
จบเลย อ่ะ มีแผงโซลาร์เซลล์ข้างบน
อ่า
ถ้าไม่มีแดดมีเลยนะ
ถ้าไม่มีแดดเนี่ยมันจะใช้งานได้สองวัน
ถ้าไม่มีแดดมี ใช้งานได้สองวันเออ
ถ้าเกิดว่าไม่งั้นก็ชาร์จแบต
ไม่งั้นก็ชาร์จแบต
แต่ถ้ามีแดดก็คือได้เรื่อยๆเลยใช่ไหม
แสดงว่าพลัง
เออเออเออ
พลังงานเขาจะไปจากแดด
อืมมีดิ
พลังงานเป็นโซลาร์เซลล์แล้วก็แบบชาร์จเรื่อยๆ
อ่า
ใช่
ก็ได้เรื่อยๆที่ไหนก็ได้
ใช่ถ้าเกิดถ้าถ้าถ้าที่ไหนมีแดด
ถ้าอย่างนี้เข้าคอนเซ็ปต์ไอ้นี่ป่ะ เข้าคอนเซ็ปต์ค่ำไหนนอนนั่น
ไอ้ใช้ได้อยู่
ได้อยู่ เข้าเข้าคอนเซ็ปต์นี้ด้วย เราเป็นคนทุกที่ <laughs> มาดูได้ที่มิตซูบิชิ
เอ อ่า
<laughs> ที่ Impact Challenger Hall หนึ่งถึงสาม ค่ะ โสดนะคะ เดี๋ยวมี contact ขึ้นด้านล่างเลยค่ะ <laughs> โอเค วันนี้ไปแล้วก่อนไปก่อนนะคะ
บาย
ใครไม่มีแฟนสนติดต่อได้ค่ะ